สวัสดีเช้าวันอาทิตย์พี่น้องทุกๆท่านนะครับ เช้าวันนี้พระคัมภีร์เฝ้าเดี่ยวของเราอยู่ในยอห์นบทที่ 21 ข้อที่ 18 ถึงข้อที่ 25 พระเยซูทรงพยากรณ์ว่าเปโตรจะตายอย่างไร ให้เรามาอ่านพระคัมภีร์ร่วมกันนะครับ
เราบอกความจริงกับท่านว่าเมื่อท่านยังหนุ่มก็คาดเอวของท่านเองและเดินไปไหนๆตามที่ท่านปรารถนา แต่เมื่อแก่แล้วท่านจะเหยียดมือออก และจะมีคนมาคาดเอวของท่าน และพาไปที่ที่ท่านไม่ปรารถนาจะไป ที่พระองค์ตรัสอย่างนั้นก็เพื่อชี้ให้เห็นว่าเปโตรจะถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการตายแบบใด เมื่อตรัสอย่างนั้นแล้วพระองค์จึงตรัสกับเปโตรว่าจงตามเรามาเถิด พระเยซูกับสาวกที่พระองค์ทรงรัก เปโตรเหลียวหลังเห็นสาวกคนที่พระองค์ทรงรักตามมา สาวกคนนั้นคือคนที่เอนตัวลงใกล้พระองค์ขณะรับประทานอาหารและทูลถามว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า คนที่จะทรยศพระองค์เป็นใคร เมื่อเปโตรเห็นสาวกคนนั้นจึงทูลถามพระเยซูว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า คนนี้จะเป็นยังไงบ้าง พระเยซูตรัสกับเขาว่า ถ้าเราอยากให้เขาอยู่ จนกว่าเราจะมามันเกี่ยวอะไรกับท่าน จงตามเรามาเถิดเพราะฉะนั้นคำที่ว่าสาวกคนนั้นจะไม่ตายจึงลือกันไปท่ามกลางพวกพี่น้อง พระเยซูไม่ได้ตรัสกับเขาว่าสาวกคนนั้นจะไม่ตายแต่ตรัสว่า ถ้าเราอยากให้เขาอยู่จนกว่าเราจะมามันเกี่ยวอะไรกับท่าน สาวกคนนี้แหละที่เป็นพยานถึงเหตุการณ์เหล่านี้ และเป็นคนที่บันทึกสิ่งเหล่านี้ไว้ และเราทราบว่าคำพยานของเขาเป็นความจริง พระเยซูยังทรงทำสิ่งอื่นๆอีกมากมาย ถ้าจะเขียนให้หมดทุกสิ่ง ข้าพเจ้าคิดว่าแม้ที่ทั้งโลกไม่พอใส่หนังสือที่จะเขียนนั้น
เมื่อพระเยซูคริสต์ได้ไตร่ถามเปโตรว่าเจ้ารักเรามากกว่าสิ่งเหล่านี้หรือ คำตอบของเปโตร บอกว่าพระองค์ทรงรู้ ฉะนั้น ต่อจากนั้นพระองค์ก็ บอกความจริงกับเปโตรว่า ในข้อที่18ถึงข้อที่19พระองค์ตรัสว่าเราบอกความจริงแก่เจ้าว่า ตอนที่เจ้ายังหนุ่มอยู่ เจ้าจะฆ่าเอวเอง และไปไหนมาไหนตามความปรารถนาของเจ้า หมายความว่าตอนที่ยังเป็นหนุ่มอยู่นั้น การรับใช้ของเปโตรไม่ว่าขึ้นเหนือล่องใต้ เขาจะไปไหนตามที่เขาอยากจะไป หมายความว่าเขามีอิสระเสรีและความปลอดภัยระดับหนึ่ง แต่เมื่อเขาอายุมากขึ้น และตอนแก่พระองค์บอกว่าเจ้าจะยื่นมือออกมามีคนคาดเอวให้ และจะพาเจ้าไปในที่เจ้าไม่ปรารถนาจะไป ในข้อที่19ได้อธิบายว่าที่พระองค์พูดเช่นนี้ก็เพื่อ บอกกับเปโตรว่าเปโตรจะตายอย่างไรที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า พี่น้องครับ นี่คือคำพยากรณ์ของพระเยซูคริสต์ ว่าเปโตรจะสิ้นชีวิตอย่างไร การสิ้นชีวิตของเปโตร มี เรื่องที่ บันทึกไว้อย่างนี้ว่า ในสมัยกษัตริย์เนโรปีที่54เนโรก็มีการข่มเหงคริสตจักรอย่างหนักหน่วง และมีคริสเตียนถูกฆ่า และในเวลานั้น เหล่าสาวกที่อยู่ในกรุงโรม ก็ได้ขอร้องให้เปโตรว่าให้ออกจากกรุงโรมเถอะ เพื่อ มีชีวิตอยู่เป็นที่หนุนใจ กับธรรมิกชน ในทุกที่ทุกแห่ง ฉะนั้นบอกว่า ท่านยังตายไม่ได้ในเวลานี้ ท่านจงรีบออกจาก โรมเพื่อเอาชีวิตรอดและเพื่อเป็นพระพรต่อคริสตจักร ต่างๆนานา แม้ว่าเปโตรไม่ปรารถนาที่จะไป ผลสุดท้ายเปโตรก็ตัดสินใจว่าออกจากโรม ฉะนั้น มีวันหนึ่งเช้าตรู่ เปโตรก็ได้ ถูกสาวกส่งออกจากกรุงโรม และออกไปถึงนอกเมือง และให้เปโตรที่จะไป เมื่อมาถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ชื่อว่า อาเพีย ซึ่งเป็นถนนหลักของโรมในเวลานั้น เมื่อ ถึงที่นั่น พระองค์ได้สำแดงกับเปโตร และเปโตรได้ถามพระองค์ว่า พระองค์จะไปไหนหรือ ในเวลานั้น พระเยซูคริสต์ ตรัสต่อเปโตรว่า เราจะเข้าไปในกรุงโรม เพื่อจะถูกตรึงบนไม้กางเขน เวลานั้นเปโตรรู้ทันทีเลยว่าพระองค์พูดอะไร เปโตรจงหันหน้า กลับเข้าสู่กรุงโรมอีกครั้งหนึ่ง เมื่อ เข้าไปในกรุงโรม อีกไม่นาน เปโตรก็ถูกจับ และถูกตัดสินที่จะประหารชีวิต ด้วยการตรึงไม้กางเขน เมื่อ วันที่ตรึงเปโตร เปโตรได้ขอร้องกับผู้ที่ตรึงเปโตรว่า ข้าพเจ้าขอร้อง ให้ข้าพเจ้า ตรึงกางเขนด้วยกาหัว เพราะข้าพเจ้าไม่เหมาะที่จะตายในรูปแบบของพระเยซูคริสต์ ฉะนั้น เขาจึงขอร้องผู้ที่ตรึงเขา ให้เปโตรถูกตรึงด้วยกาหัว การตายเช่นนี้ เป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้า ตายเพื่อพระองค์ ตายอย่างถ่อมตัวและเรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องที่เล่าลือ ถึงชีวิตเปโตร พี่น้องครับจากที่นี้ให้เราได้เห็นว่าตลอดชีวิตของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ พระองค์ทรงรู้ว่าชีวิตของเราจะเดินไปถึงข้างใน ฉะนั้น ให้ชีวิตของเราจะอยู่เพื่อพระองค์ ในบทที่21ข้อที่20ถึง23เปโตรได้ทูลถามพระองค์ว่าแล้วสิทธิรัฐของพระองค์ในอนาคตจะเป็นอย่างไรหมายความว่า ยอห์นอัครทูตยอห์นจะตายอย่างไรหรือ พระองค์ตรัสตอบเปโตรว่า ถ้าเราอยากให้เขาอยู่จนเราเสด็จมา เกี่ยวอะไรกับเจ้า ฉะนั้นเจ้าจงตามเรามา พี่น้องครับนี่เป็นการทรงเรียกของพระเจ้าต่อเปโตรอีกครั้งหนึ่ง หลังจากพระองค์ฟื้นคืนพระชนชีพ ฉะนั้น การรับใช้ของเรา เราไม่ต้องไปดูคนอื่นเป็นอย่างไรอยู่อย่างไงหรือจะตายอย่างไร แต่สิ่งที่เราต้องการคือ เรา สัตย์ซื่อ จงวางตายต่อพระองค์ และที่จะสัตย์ซื่อรับผิดชอบทุ่มเทขยันขันแข็ง ตามสิ่งที่พระองค์ทรงมอบหมายไว้ให้เรากระทำ เหมือนกับชีวิตของ อาจารย์เปาโลบอกว่า เขาขอเพียงแต่ที่จะเดินหนทางของเขาให้หมดสิ้น ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับเราแต่ละคนได้รับการมอบหมายจากพระเจ้ามีหน้าที่ต่อพระองค์ ฉะนั้นอย่างที่เรามีชีวิตอยู่เราจะทำตามสิ่งที่พระองค์ทรงมอบหมาย ในบทที่21ข้อที่24พระธรรมยอห์น ผู้เขียนคืออัครทูตยอห์น จุดประสงค์การเขียนคือเพื่อเป็นพยานของพระองค์ ที่ในบทที่20ข้อที่30ถึง31เราได้เห็นแล้วว่าการเป็นพยานในที่นี้ก็เพื่อเป็นพยานว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระคริสต์ พระเยซูเป็นพระคริสต์ พระคริสต์คือพระเมสสิยาคือพระผู้ไถ่ และพระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้าซึ่งมาจากพระเจ้า และผู้ที่เชื่อใน นามของพระองค์ก็จะได้ชีวิตนิรันดร์ พี่น้องครับนี่เป็นหัวใจหลักของพระธรรม ยอห์น และในบทที่21ข้อที่25ยอห์นเป็นพยานว่าการที่เขาเขียนหนังสือกิตติคุณยอห์นนั้น เลือกเขียนพิเศษ ไม่ได้ เขียนทั้งหมด ในชีวประวัติของพระเยซูคริสต์ ถ้าได้นำชีวประวัติของพระเยซูคริสต์สิ่งที่พระองค์สั่งสอนกับสิ่งที่พระองค์กระทำนั้น แม้ว่า เขียนลงมาแล้วโลกนี้ก็ยังรับไม่ไหวหรือว่ายังเขียนไม่หมด ฉะนั้นแสดงว่า ตอนที่พระองค์อยู่ในโลกนี้พระองค์ได้สั่งสอนได้กระทำและเรื่องราวต่างๆของพระองค์อีกมากมายที่ไม่ได้เขียนอยู่ใน พระธรรมยอห์น พี่น้องครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่ง ที่มีคัมภีร์ปลอม หรือคัมภีร์รอง ในพันธสัญญาใหม่ที่ออกมาอีกมากมาย อาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้ แต่ พระคัมภีร์ที่เราอ่านอยู่ใน เวลานี้เป็นพระคัมภีร์ที่ถูกคัดเลือกแล้วว่า เป็นพระคัมภีร์ที่ถูกชำระสุดแล้วว่าเป็นพระทางของพระเจ้าจริงๆ ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ ชีวิตของเรา สักวันหนึ่ง ก็จะจบลงไม่ว่าจะจบในรูปแบบใด ไม่ว่าจะตายในรูปแบบใดแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้ให้เรารับใช้พระเจ้าให้เต็มที่ที่สุด เราไม่ต้องไปถามว่าคนอื่นจะเป็นอย่างไร แต่เราต้องถามว่าวันนี้เราจะรับใช้พระเจ้าอย่างไร ฉะนั้นพี่น้องครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรในชีวิตของพี่น้องทุกๆท่าน แล้วการเฝ้าเดี่ยวของพระธรรมยอห์นเราก็ได้จบลงในที่นี้เราจะเริ่มต้นใหม่ในหัวข้ออื่นนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพร